เปิดโปงคดีฉาว ตำรวจชลบุรีถูกแฉเรียกเงิน 1.5 แสน แลกความคืบหน้าคดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอก 2.3 ล้าน เพจ Facebook ชื่อดังอีซอขยี้ข่าว ได้เผยเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงในโลกออนไลน์ เกี่ยวกับการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจในจังหวัดชลบุรี ซึ่งเกี่ยวข้องกับกรณีของผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยเหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อผู้เสียหายรายนี้ ถูกหลอกให้โอนเงินจำนวนกว่า 2.3 ล้านบาทไปให้แก๊งมิจฉาชีพ หลังจากนั้นจึงเดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจท้องที่หนึ่งในจังหวัดชลบุรี หวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือในการติดตามเงินที่สูญเสียไป อย่างไรก็ตาม แทนที่จะได้รับการช่วยเหลืออย่างตรงไปตรงมา ผู้เสียหายกลับได้รับการติดต่อจากตำรวจรายหนึ่งที่อ้างว่าดูแลคดีนี้โดยตรง โดยเขาได้โทรศัพท์มาหาผู้เสียหาย พร้อมเสนอเงื่อนไขว่า หากต้องการให้คดีนี้มีความคืบหน้า และได้รับการติดตามอย่างเต็มที่ ผู้เสียหายจำเป็นต้องจ่ายเงินค่าดำเนินการจำนวน 150,000 บาท เพื่อเป็นแรงจูงใจให้เจ้าหน้าที่ทำงานอย่างเต็มที่ พฤติกรรมที่ว่านี้ไม่หยุดอยู่แค่การโทรศัพท์แจ้งข้อเสนอ แต่ตำรวจคนดังกล่าวยังแต่งเครื่องแบบเต็มยศ เดินทางไปพบกับผู้เสียหายถึงที่บ้านเพื่อเจรจาโดยตรง โดยให้เหตุผลว่า การดำเนินคดีในลักษณะนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายและความร่วมมือจากผู้เสียหายเอง เพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้ทำงานได้อย่างสบายใจและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตำรวจคนดังกล่าวยังพยายามสร้างความมั่นใจ ด้วยการอธิบายขั้นตอนการทำงานของเขา พร้อมย้ำว่ามีประสบการณ์ในการช่วยผู้เสียหายรายอื่นมาแล้วหลายกรณี ในบทสนทนาที่ถูกบันทึกเสียงและเผยแพร่โดยเพจอีซอ ตำรวจรายนี้กล่าวว่า บางเคสที่ยอดไม่เยอะ หลักหมื่นสองหมื่น เราสามารถดึงเงินกลับมาได้ 100% ใช้เวลาแค่เดือนเดียว ส่วนในกรณีที่ยอดเงินสูงอย่างเคสของคุณที่ ผมไม่สามารถรับปากได้ว่าจะได้คืนครบทุกบาททุกสตางค์ แต่อย่างน้อยก็ได้คืนบางส่วน ผู้เสียหายยังตั้งคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับกระบวนการและโอกาสที่จะได้เงินคืน ตำรวจอธิบายว่าเงินที่ดึงกลับมาได้นั้นจะผ่านระบบที่เรียกว่าบัญชีกลาง โดยเขาย้ำว่าบัญชีกลางจะโอนเงินคืนผ่านหลายขั้นตอน ก่อนที่จะส่งมาถึงมือผู้เสียหาย นอกจากนี้ ตำรวจยังระบุว่าหากการดำเนินคดีในชั้นสอบสวนไม่สำเร็จ เขาจะใช้วิธีการกดดันผู้ต้องหาในรูปแบบอื่น เช่นการตั้งข้อหาหนักหรือขู่ดำเนินคดีเพิ่มเติม เพื่อให้ผู้ต้องหายอมจ่ายชดใช้เงินคืนโดยเร็วที่สุด เมื่อเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตได้แสดงความคิดเห็นกันอย่างดุเดือด หลายคนตั้งคำถามถึงความโปร่งใส และความเหมาะสมของการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐในกรณีนี้ บางความคิดเห็นระบุว่า การเรียกเงินในลักษณะนี้ไม่ต่างจากการตบทรัพย์ ซ้ำเติมผู้เสียหายที่กำลังเดือดร้อนอยู่แล้ว หลายคนแสดงความไม่พอใจ และเรียกร้องให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ ยิ่งไปกว่านั้น เพจอีซอยังได้โพสต์คลิปเสียงที่บันทึกไว้ในระหว่างการสนทนา ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่ชี้ให้เห็นถึงพฤติกรรมของตำรวจรายนี้อย่างชัดเจน ในคลิปเสียงยังมีการพูดถึงกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบบัญชีของผู้ต้องหา โดยตำรวจรายนี้ให้ข้อมูลว่าบัญชีผู้ต้องหายังคงเปิดใช้งานอยู่หลายบัญชี แต่ก็มีความเสี่ยงที่บัญชีเหล่านั้นอาจถูกปิดในภายหลัง จึงต้องรีบดำเนินการโดยเร็ว เรื่องนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่สถานีตำรวจแห่งนี้ มีข่าวฉาวเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ก่อนหน้านี้มีกรณีคล้ายคลึงกันที่เกี่ยวข้องกับการเรียกรับเงินจากผู้เสียหาย เพื่อแลกกับการดำเนินคดีอย่างเร่งด่วน ทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่า อาจมีปัญหาเชิงโครงสร้างในระบบการทำงานของตำรวจในพื้นที่ เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาความเชื่อมั่นที่ลดลงในระบบยุติธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่มีข่าวฉาวเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐอย่างต่อเนื่อง หลายฝ่ายเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาสอบสวน และดำเนินการลงโทษอย่างจริงจัง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ซ้ำอีกในอนาคต ในขณะเดียวกัน ผู้เสียหายยังคงรอคอยคำตอบจากหน่วยงาน ที่รับผิดชอบว่าจะมีมาตรการอย่างไรต่อกรณีนี้ ทั้งในเรื่องของการลงโทษเจ้าหน้าที่ที่กระทำผิด และการช่วยเหลือผู้เสียหายในการติดตามเงินที่ถูกแก๊งมิจฉาชีพหลอกลวงไป